สวัสดีครับอยู่กับแท็กนะครับ84ตัว Channel นะครับนี่ครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูนะครับ ปลาราดพริกนะครับปลาราดพริก ปลานิลราดพริกเนาะ นี่ครับมีพริกสดนะครับพริกจินดาเนาะกับกระเทียมเนาะ ผักชีเนาะ เอาไว้มาโรยหน้า กับใส่ รากมันเอาใส่กับเครื่องที่เราจะตำเลยนะครับ ครับนี่ครับน้ำมะขามนะครับ น้ำมะขามเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ครับปลาเรานะครับ ปลานิลนะครับตัว ครับนี่ครับปลาเรานะครับ ขูดเกล็ดออกให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับบั้ง เอาขี้อะไรออกให้เรียบร้อยล้างเอาออกให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับ เอาเหงือกมันออกด้วยนะครับ เหงือกนอก เอาขี้ล้างท้อง ล้างอะไรให้มันสะอาดนะครับนี่ครับก็เสร็จแล้วครับประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราเอาไปทอดเลย เปิด กระทะเนาะใส่น้ำมันให้มันร้อนหน่อยนะครับ เดี๋ยวเอาปลาที่ไปทากับเกลือก่อนนะครับ มันจะได้มีรสชาติเนาะ ครับเดี๋ยวนี่ครับผักชีแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปใส่ อันนี้เอาไว้ไปใส่กับเครื่องเรานะครับ เครื่องที่ว่า ตำพริกราดเนาะอันนี้เอาไว้โรยหน้าเนาะ เอาไว้โรยหน้าโอเคก็ประมาณนี้เนาะครับเดี๋ยวเอาเกลือตก เกลือทาสองด้านเลยนะครับ ให้มันมีรสชาติหน่อยนะครับ ครับนี่ครับพอแล้วครับ นี่ครับเอาเกลือทาให้ทั่วตัวปลาเลย ครับนี่ครับทาให้ทั่วตัวปลาเลยนะครับ เกลือนะครับเดี๋ยวเราใส่ทอด ครับก็จะประมาณนี้เนาะ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับเอาเกลือทาตัวปลาเนาะเดี๋ยวเราไปทอดกันเลย ปลานิลเราก็ตัวยาวมากเลยครับตัวใหญ่มากเลยนะครับ ตัวประมาณโลกับโลครึ่งนะครับ ตัวยาวมากเลยครับยาวเหมือนปลาหมอเลยนะครับ <laughs> ปลานิลรุ่นไหนวะเนี่ย ครับใส่น้ำมันลงไปเลยนะครับ กะคำนวณให้พอดีกับตัวปลานะครับ ปลาเราก็ตัวใหญ่ตัวยาวมากเลยนะครับ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ โอเคครับเดี๋ยวรอให้กระทะมันร้อนก่อนนะครับ ครับ รอแป๊บนึงนะครับให้น้ำมันมันเดือดให้มันร้อนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเอาปลาใส่ไปลงไปเลย ครับใส่ตัวปลาลงไปเลย ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเราใช้กระทะไฟฟ้าเนาะ อาจจะเสียงดังนะครับ รบกวนนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าเราใช้กระทะไฟฟ้าเนาะ ทอดประมาณ6นาทีนะครับ 6-7 นาทีนะครับ เรามากลับกันอีกทีนึงนะครับ ครับนี่ครับ พริกกับกระเทียมเรานะครับไปก่อน ใครมี เครื่องปั่นหรือเครื่องบดเครื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่สบายใจเลยนะครับ ใครมีครกก็ใช้ครกนะครับ หรือใครจะทุบหรือใครจะทำอะไรก็เนาะปั่นหรือยังไงก็เอา อันนี้ตำเอาเนาะ โอเค เอาใส่ลงไปเลย นี่นะครับ โอเคนะครับ เรามาซอยพริกนะครับ นี่ครับ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะ เดี๋ยวเราไปแช่น้ำเนาะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นพริกใหญ่เนาะ เดี๋ยวเราหั่นเอามาซอยนะครับ ซอยใส่กับตัวปลาไปเลยนะครับ ครับ ปลานิลเรา นี่ครับ เอาพริกอันนี้ซอยใส่นะครับ เพื่อสีสันเนาะ ให้มันสวยงามนะครับ ครับ เราก็เอาพริกแช่น้ำไว้นะครับ จะเป็นน้ำมะขามเปียก นี่เป็น ผักชีนะครับ เอาไว้โรยหน้านะครับ โอเคครับ ไปทำกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะครับ น้ำปลาใส่นะครับ1ช้อน 2ช้อนนะครับ น้ำมะขามเปียกครับใส่2ช้อนเหมือนกันนะครับ1ช้อนนะครับ2ช้อนนะครับ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวไม่มีใช้เป็นน้ำตาลทรายเลยนะครับ2ช้อนเหมือนกันครับ1ช้อนแล้วนะครับ2ช้อน โอเคนะครับ ครับเดี๋ยวไปราดตัวปลาเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หน้าตาเนาะ ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวใส่โรยพริกลงไปเลย ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เนาะ ปลาราดพริกเรานะครับ เดี๋ยวตามด้วย ผักชีนะครับครับก็ประมาณนี้นะครับ ปลาราดพริกนะครับโอ้สุดยอดเลยสีสัน ยิ่งกว่าภัตตาคารอีกนะครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอด เนาะ ให้ดูชัดๆเลยครับ ดูมันจะนี่นะครับซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ ปลาราดพริกเราเนาะ สีสันโอ้โหสุดยอดเลยจี๊ดจ๊าดมากเลยนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะอย่าลืม กดติดตามให้ด้วยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ปลาตัวใหญ่มากเลยนะครับ